โอ้โหสวัสดีครับ
จัดเป็นวันนี้ครับ
เอาโดนมาเชื่อ
จัดเป็นวันนี้อันนี้คู่ special
มาถ่ายรูป
หนึ่งสองสามเข้าเลย
โอเคห้องนี้นะ นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่3วัน2คืน Fight Night วันนี้พวกเราอยู่กันที่ วังหินนะครับลาดพร้าววังหินนั่นเองเพื่อเพื่อสถานที่โดยพี่ปิ๊กนะครับ3วัน2คืนนั่นเองมาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือนะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วชื่อว่า
เป็ดลงนวมบอยครับ
เป็ดลงนวมบอย นี่ครับ
แบรนด์มาเองครับ
แบรนด์ไทยนะครับที่ดังไปทั่วโลกขวามือชื่ออะไรครับ
พิงแพนเตอร์ครับ
พิงแพนเตอร์เราทำอะไรอยู่
จัดมวยอยู่
จัดมวยอยู่สุพรรณนะก็มีช่องทางการติดต่ออะไรของเขาอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไปติดต่อกันได้นะครับรายการที่สุพรรณที่จัดในเร็วนี้
ใช่ครับ
โอเคมาเจอในกติกาอะไรครับผม สากล1ยก3ทีนะไม่โจมตีท้ายทอยไม่โจมตีต่ำหลังขัดมีน้ำใจเป็นนักกีฬาฟังกรรมการด้วยนะครับเข้ามือ แต่เป็นนางละ
เนี่ยพี่เป็ดลงนวมบอยนะครับวันนี้จัดเป็ดมาเองนะครับผม จัดเป็ดมาเองครับวันนี้
มาเองเลย เวลา ไฟเตอร์พร้อม พร้อม พร้อม ชก ออกเลย
หนักหน่อย
ต่อยเลยต่อยเลย
จริงจังจริงจังจริงจัง คุณน้ำจริง ร้านเหล้า3วัน2คืนครับลาดพร้าววังหิน3มีคู่ไหมไม่รู้ครับ
โอ้โหโอเค
แบงออกเลย เอ็ก ชก เอ็กเอ็ก แบงค์หน่อยแบงค์นะครับชก ผ่านแล้ว โอ้ย
ขอแบบผลหน่อยพี่ชาย
เอาดี เอาดีเครื่องอุ่นแล้วเครื่องอุ่นแล้ว
บวกเลยบวกเลยบวกเลย โอ้ย
จบไม่คุยกันไม่คุยกัน
น้ำใจนักกีฬาต้องอย่างนี้พี่ชาย มีถึงวันไหนมีวันนี้วันเดียว
แรงแรงกองเชียร์หน่อยแล้ว
เดี๋ยวจะมีอีกเดือนหน้านะครับ คุณ
เลยเป็ดออกเลย
นลินทร์
ไปด้วยไปด้วยแล้วชุดมาชุดมาชุด
เอาดิ
เป็ดครับมาชุดเลย
สวย
ยิ้มได้แต่ต่อยจริงนะพี่ชาย ขอแรง
ออกมาค่อยขอโทษขอโพย
ๆมาไกลอ่ะ
ท้ายนาทีสุดท้าย
มาจากสุพรรณเลยนะเว้ย
ครับ
ไปด้วย
โค้งสุดท้ายแล้วนาทีสุดท้าย
เอาหน่อยพี่แพนเตอร์
กันให้เต็มที่
ขอเน้นๆรับตัวขึ้นหน้าเลย กูก็เชียร์เกินหน้าเกินตาให้สัตว์ทำงานไร้สด
ห้ามเชียร์อะไรสดห้ามเชียร์
ไม่ตอนนี้รู้จักแล้วขออภัยนะคุณดูอาจจะลำเอียงนะพี่ผม
ลงบอย
พี่เดินวิ่งอย่างเดียวนะพี่แพนเตอร์ยิ่งโดนยิ่งเดินนะ
ออกเลยแบงค์ออกเลย30 วิแล้ว
10 วิสุดท้ายแล้ว เรามาดูว่าจะมีน็อกมีนับกันไหม
ขอแบบรุนแรงหน่อยพี่ชาย เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีพี่
ไม่เป็นไรเอากล้องหลัง กล้องไลฟ์สด
10 9 8
เอาจนมาสุดท้ายอย่าหยุดอย่าหยุด
6
มาสุดท้ายอ่ะ
5 4 3 2 1หมดเวลา
เยี่ยมนะครับ
สนุกนะสนุกนะแบงค์เป็นไงบ้าง
สนุกครับ
รู้จักกันไว้นะมิตรภาพ
ครับ
โอเคสุดยอดครับ